ทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา แต่เกิดขึ้นเพื่อบอกทาง ทุกข์ไม่ใช่กำแพงที่กั้นชีวิต แต่คือประตูที่รอให้เราปลดล็อก เมื่อเราเข้าใจความจริงของทุกข์ เราจะพบอิสระ พบความสุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก และนี่คือการเดินทางสู่ความสุขนิรันดร์ในตัวเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องธรรมสอนใจ พื้นที่แห่งการแบ่งปันธรรมะที่จะช่วยเปิดประตูใจของท่าน ให้ได้เห็นความจริงอันลึกซึ้ง และได้ค้นพบหนทางแห่งความสงบที่แท้จริง หากท่านกำลังแสวงหาคำสอนที่จะทำให้ใจเบาสบาย และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ช่องนี้พร้อมจะเดินเคียงข้างท่านเสมอครับ ทุกข์คือสิ่งที่ทุกคนหนีไม่พ้น ไม่ว่าท่านจะมั่งคั่งหรือยากจน จะมีตำแหน่งใหญ่โตหรือเป็นเพียงคนธรรมดา ทุกชีวิตล้วนเคยเผชิญหน้ากับความทุกข์ทั้งสิ้น แต่ปัญหาใหญ่คือ เรามักพยายามหนีทุกข์แทนที่จะเรียนรู้จากมัน เราไขว่คว้าสิ่งนอกกาย หวังว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราพ้นทุกข์ แต่ไม่ว่าเราจะมีสิ่งนั้นมากแค่ไหน ใจเราก็ยังรู้สึกว่างเปล่า และไม่เคยเต็มจริงๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความทุกข์ไม่ได้มีไว้ให้เราหวาดกลัว แต่มีไว้ให้เรามองเห็น เข้าใจ และปลดล็อกมัน ทุกข์เปรียบเหมือนโซ่ตรวนที่พันธนาการเราไว้ แต่ถ้าเราศึกษาและเข้าใจมัน โซ่ตรวนนั้นจะกลายเป็นกุญแจที่ไขทางสู่ความสุขที่แท้จริง ลองสังเกตดูเถิดว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่มักเกิดจากใจเราที่ไปยึด ไปเกาะ ไปคาดหวัง เราคาดหวังให้คนอื่นเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น คาดหวังให้โลกหมุนไปตามใจเรา เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นดั่งหวัง ใจก็เกิดความทุกข์ แต่ความจริงแล้ว โลกไม่เคยผิดหวังเรา มีแต่ใจเราที่ผิดหวัง เพราะไม่เข้าใจโลกต่างหาก พระพุทธองค์จึงทรงชี้ทางว่า หนทางพ้นทุกข์เริ่มต้นที่การเห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง เมื่อเราเห็นทุกข์ เราจะเห็นเหตุแห่งทุกข์ และเมื่อเราเห็นเหตุ เราจะรู้ว่ามันสามารถดับได้ นี่คือหัวใจของอริสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ตรัสสู้ใต้ต้นโพธิ์และมอบไว้แก่โลกเพื่อเป็นทางสว่าง การปลดล็อกทุกข์ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องหายทุกข์ไปตลอดเวลา แต่หมายถึงการมีปัญญาเห็นทุกข์ตรงตามความเป็นจริง เมื่อใจเข้าใจ ใจก็จะไม่ดิ้นรน ไม่แบก ไม่หลงคิดว่าทุกข์นั้นเป็นตัวเรา ความเบาสบายจะเกิดขึ้นเอง และนี่คือความสุขที่ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอก เป็นความสุขที่อยู่ในตัวเราทุกคน เพียงแต่เรายังไม่เคยหันมามอง ดังนั้น การเดินทางเพื่อปลดล็อกความทุกข์จึงไม่ใช่การวิ่งหาความสุขภายนอก แต่คือการหันกลับมาดูใจ ฝึกใจให้สงบ เห็นตามจริง และยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อใจปล่อยวาง ใจจะเบา และความสุขนิรันดร์ก็จะปรากฏในตัวเรา โดยไม่ต้องรอให้ใครหรืออะไรมามอบให้เลย หลายคนถามว่า แล้วเราจะปลดล็อกความทุกข์ได้อย่างไร จะทำได้จริงหรือไม่ คำตอบคือทำได้ และไม่ได้ยากอย่างที่คิด หากเราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวเราเอง อันดับแรก เราต้องยอมรับก่อนว่า ทุกข์เป็นธรรมดาของชีวิต ไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยเจ็บปวด ไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยสูญเสีย แต่ความแตกต่างอยู่ที่ว่า บางคนจมอยู่กับความทุกข์จนใจดับมืด แต่บางคนใช้ความทุกข์เป็นครู เป็นทางเดินไปสู่ปัญญาและการปล่อยวาง นี่คือความต่างที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน ลองนึกถึงเวลาที่เราผิดหวัง จากความรัก จากงาน จากสิ่งที่ตั้งใจ ตอนนั้นเราอาจรู้สึกเหมือนฟ้าถล่ม แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะพบว่าเรื่องที่เราคิดว่าใหญ่โตนัก แท้จริงแล้วมันก็แค่เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ความทุกข์ก็เช่นเดียวกัน มันเกิดขึ้นชั่วคราว แต่ใจเราต่างหากที่ไปยึดมันไว้ ไม่ยอมปล่อยมันไปตามธรรมชาติ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามองทุกข์ด้วยสติ ไม่ใช่หนีทุกข์ ไม่ใช่ปิดหูปิดตา แต่ให้มองตรงๆว่า นี่คือทุกข์ ทุกข์นี้มีเหตุ และเมื่อเห็นเหตุแห่งทุกข์แล้ว เราก็จะรู้ว่า ถ้าเหตุหมด ผลคือทุกข์ก็หมดไปด้วย สิ่งนี้ไม่ใช่ความฝัน แต่คือความจริงที่ท่านทั้งหลายสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง หนทางในการปลดล็อกทุกข์จึงเริ่มต้นที่ใจของเราเอง พระองค์ทรงให้แนวทางไว้อย่างชัดเจนในมรรคมีองค์แปด เช่นการตั้งสติรู้เท่าทันจิต การเพียรละอกุศล การเจริญเมตตาให้ใจอ่อนโยน และการเห็นโลกตามความเป็นจริง ไม่ตามอำนาจของอารมณ์ชั่ววูบ เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆ ใจจะค่อยๆคลายจากการยึดมั่น และทุกข์จะค่อยๆเบาบางลง ที่สำคัญ ความสุขที่เกิดจากการปลดล็อกความทุกข์ ไม่ใช่ความสุขชั่วคราวเหมือนการได้ของที่อยากได้ หรือสมหวังในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เป็นความสุขที่มั่นคง สงบ และยั่งยืน เป็นความสุขที่ไม่ต้องกลัวว่าจะหายไป เพราะมันอยู่ในใจเราเอง เป็นนิรันดร์ เป็นธรรมชาติแท้ของใจที่พ้นจากการยึดมั่น ดังนั้น เมื่อท่านได้ฟังธรรมะข้อนี้ ขอให้ลองกลับไปสังเกตใจของตัวเอง เวลาที่มีเรื่องทำให้ทุกข์ใจ ให้ถามตัวเองว่า เรากำลังยึดอะไรอยู่ ยึดคำพูดของใคร ยึดความคาดหวังอะไร หรือยึดภาพในใจที่เราอยากให้เป็น เมื่อเห็นสิ่งที่เรายึด เราก็เริ่มรู้ทัน และเมื่อรู้ทัน ใจก็เริ่มปล่อย และเมื่อใจปล่อยทุกข์ก็คลาย ความสุขก็ปรากฏ การปลดล็อกความทุกข์มิใช่เพียงแค่ความเข้าใจเชิงปัญญา แต่คือการฝึกปฏิบัติ การลงมือทำอย่างจริงจังในชีวิตประจำวัน เพราะความทุกข์ไม่เคยบอกล่วงหน้า มันอาจมาในรูปแบบของความผิดหวัง ความสูญเสีย ความไม่สมหวังในสิ่งที่เราปรารถนา หรือแม้แต่ความกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และถ้าใจเราไม่ฝึก เมื่อทุกข์มา เราก็จะจมอยู่กับมัน พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ว่า สติคือประตูแห่งการพ้นทุกข์ เพราะเมื่อมีสติ ใจจะไม่ถูกพาไปตามกระแสของอารมณ์ สมมุติว่ามีใครพูดคำหนึ่งที่กระทบใจเรา หากไร้สติ เราจะรีบโต้กลับทันที แล้วทุกข์ก็จะลุกลาม แต่หากเรามีสติ เราจะหยุดก่อน หายใจเข้า หายใจออก เห็นว่านี่คือเสียง เป็นคำพูด เป็นเพียงอารมณ์ที่มากระทบ ใจก็จะไม่เร่าร้อน ไม่ถูกไฟโทสะเผาผลาญ ความสงบก็จะอยู่กับเรา หรือเมื่อความคิดฟุ้งซ่าน กังวลเรื่องอนาคต ใจเราไปคิดซ้ำๆว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าล้มเหลว ถ้าเสียหน้า ถ้าคนไม่ยอมรับ เราจะทุกข์ตั้งแต่เรื่องยังไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเรามีสติ เราจะเห็นว่า ความคิดก็เป็นเพียงความคิด มันลอยเข้ามาแล้วก็ลอยไป ไม่ต้องเชื่อมัน ไม่ต้องจมอยู่กับมัน เพียงแค่รับรู้แล้วปล่อย ใจก็จะไม่ถูกมัดไว้ด้วยความกังวล การมีสติไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่หลายคนคิด เราไม่จำเป็นต้องรอให้ไปนั่งสมาธิในป่าเขาเสมอไป แต่สามารถฝึกได้ในชีวิตประจำวัน เช่นเวลากินข้าว ก็รู้ตัวว่ากำลังกิน ไม่ปล่อยใจให้คิดฟุ้งไปกับเรื่องงานหรือปัญหา เวลาทำงาน ก็รู้ว่ากำลังทำ ไม่ปล่อยให้ใจลอยไปคิดเรื่องอื่น เวลาพูด ก็รู้ว่ากำลังพูด ไม่พูดไปตามโทสะหรือความอยากเอาชนะ เพียงแค่นี้ ใจก็เริ่มถูกฝึกให้ไม่หลงตามอารมณ์ ทุกข์ก็เริ่มเบาบางลง แต่การปลดล็อกทุกข์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ต้องอาศัยการเจริญปัญญา พระองค์ตรัสว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์ สิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน ถ้าเราเห็นความจริงนี้ ใจเราจะค่อยๆวาง ยกตัวอย่างเช่น ความสุขจากการได้ของใหม่ ตอนแรกเราตื่นเต้นมาก แต่ไม่นานก็เฉย สิ่งนั้นก็เก่า เราก็หาของใหม่อีก วนไปไม่รู้จบ แต่ถ้าเราเห็นความจริงว่า ความสุขแบบนี้ไม่เที่ยง เราจะไม่หลงยึด ไม่ฝากใจไว้กับสิ่งที่เปลี่ยนไปเสมอ ใจก็จะมั่นคงมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยปลดล็อกทุกข์ได้อย่างมหาศาล คือการเจริญเมตตา เพราะบ่อยครั้งทุกข์ของเรามาจากการยึดโกรธ ยึดเกลียด ยึดความไม่พอใจ เราคิดว่าคนคนนั้นทำให้เราเจ็บ เราจึงโกรธเขา แต่แท้จริงแล้ว ไฟโกรธนั้นเผาใจเราเองก่อน พระพุทธองค์เปรียบไว้ว่า การโกรธเปรียบเสมือนการถือถ่านไฟร้อนแล้วจะปาใส่คนอื่น แต่ในขณะที่เรายังถืออยู่นั้น มือเราก็ไหม้ไปก่อนแล้ว ดังนั้น ถ้าเราเจริญเมตตา แผ่ความปรารถนาดีให้ผู้อื่น ใจเราจะอ่อนโยน เบาสบาย และทุกข์ก็จะไม่สามารถยึดเกาะใจเราได้ บางครั้ง เราทุกข์เพราะเรามองข้ามสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้ว เรามักเฝ้าหาสิ่งที่ยังไม่มี จนลืมมองสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า เรามีบ้าน มีอาหาร มีครอบครัว มีสุขภาพ แต่เราไม่เห็นคุณค่า เรากลับเอาเวลาไปทุกข์เพราะสิ่งเล็กๆที่ขาดหายไป ถ้าเราฝึกใจให้รู้จักขอบคุณ รู้จักพอใจในสิ่งที่มี ใจเราจะสงบ ความสุขจะเกิดขึ้นง่ายขึ้น และความทุกข์จะลดน้อยลง เมื่อฝึกทั้งสติ ปัญญา และเมตตา ใจเราก็จะค่อยๆเป็นอิสระจากความทุกข์ เราจะไม่หวั่นไหวง่ายเหมือนเดิม ไม่ว่าความทุกข์ใดจะมาเคาะประตูชีวิต เราก็จะมองมันด้วยปัญญา ด้วยใจที่มั่นคง และด้วยความอ่อนโยน ทุกข์จะไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นครูที่คอยสอนเราให้เติบโต ให้เข้มแข็ง และให้ค้นพบความสุขที่อยู่ในตัวเราเองมาตลอด การปลดล็อกความทุกข์ไม่ใช่เพียงแค่การฟังหรือการเข้าใจ แต่คือการนำธรรมะมาปฏิบัติจริงในชีวิต พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่า ธรรมะต้องรู้ด้วยการปฏิบัติ รู้ด้วยการสัมผัสตรงจากใจ มิใช่เพียงการจำหรือท่องเอาไว้เท่านั้น ข้อที่หนึ่งฝึกสติในชีวิตประจำวัน สติคือหัวใจของการปลดล็อกทุกข์ เพราะทุกข์ทั้งหลายเกิดจากใจที่เผลอไผล ใจที่หลงไปตามอารมณ์ ดังนั้นให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่นตอนหายใจเข้า ก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก ก็รู้ว่าหายใจออก ตอนเดิน ก็รู้ว่ากำลังเดิน ตอนกินข้าว ก็รู้ว่ากำลังกิน การฝึกสติในเรื่องเล็กๆเหล่านี้ จะทำให้ใจค่อยๆแข็งแรง และเมื่อทุกข์ใหญ่ๆเข้ามา ใจก็จะไม่หวั่นไหวง่าย ข้อที่สองรู้จักปล่อยวาง เรามักทุกข์เพราะใจไม่ยอมปล่อย ยึดอดีตที่ผ่านไปแล้ว คาดหวังอนาคตที่ยังมาไม่ถึง พระพุทธองค์ตรัสว่าอดีตก็เป็นเพียงความทรงจำ อนาคตก็เป็นเพียงความฝัน สิ่งที่จริงมีเพียงปัจจุบัน ถ้าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน ไม่ไปแบกอดีต ไม่ไปกังวลอนาคต ใจก็จะเบา และทุกข์จะไม่ก่อตัวขึ้นง่ายๆ ข้อที่สามมองเห็นความจริงของอนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง นี่คือความจริงที่เปลี่ยนชีวิต ไม่ว่าเราจะรักสิ่งใด ยึดสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมเปลี่ยนไปเสมอ ถ้าเราหลงคิดว่าสิ่งนั้นจะอยู่ตลอดไป เมื่อมันเปลี่ยนเราก็ทุกข์ แต่ถ้าเราเข้าใจแต่แรกว่ามันย่อมเปลี่ยน เราจะไม่เจ็บปวดมากเมื่อมันแปรปรวน เช่นคนรัก ทรัพย์สิน ชื่อเสียง ร่างกาย ล้วนเป็นของชั่วคราว การเข้าใจอนิจจังคือเกราะป้องกันใจไม่ให้จมทุกข์ ข้อที่สี่เจริญเมตตาและให้อภัย อีกหนึ่งกุญแจสำคัญคือ การเปิดใจด้วยเมตตา หลายครั้งเราทุกข์เพราะเก็บโกรธ เก็บเกลียด แต่เมื่อเราปล่อยความโกรธนั้นไป ใจก็จะเบาสบายทันที ลองนึกถึงคนที่เราโกรธ แล้วแผ่เมตตาให้เขาว่า ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นทุกข์ การทำเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่หมายถึงเราเลือกที่จะไม่ให้ไฟโกรธเผาใจเรา การให้อภัยจึงเป็นการปลดล็อกใจตนเองมากกว่าจะปลดปล่อยคนอื่น ข้อที่ห้ารู้จักความพอ ความไม่รู้จักพอคือบ่อเกิดใหญ่ของทุกข์ เพราะยิ่งได้มากก็ยิ่งอยากได้อีก เหมือนเติมน้ำทะเลลงไปในบ่อทราย ไม่มีวันเต็ม แต่ถ้าเราฝึกใจให้รู้จักพอ ใจก็จะสงบ พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่อง สันโดษ หมายถึงความพอใจในสิ่งที่มี ไม่ใช่ว่าไม่พัฒนา แต่หมายถึงการไม่หลงคิดว่าสิ่งภายนอกจะทำให้เราสุขถาวร การรู้จักพอ คือการหยุดวงจรแห่งความอยากที่ไม่สิ้นสุด และคือการเปิดประตูสู่ความสุขภายใน ข้อที่หกใช้ทุกข์เป็นครู แทนที่จะถามว่าทำไมเราต้องทุกข์ ให้ลองถามใหม่ว่า ทุกข์กำลังสอนอะไรเรา ทุกความล้มเหลว ทุกการสูญเสีย ทุกความผิดหวัง ต่างมีบทเรียนซ่อนอยู่ ถ้าเราเรียนรู้ ใจก็จะเติบโต แต่ถ้าเราหนี เราก็จะวนอยู่กับความทุกข์แบบเดิมๆ ดังนั้น ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่ชี้ทางให้เราเดินสู่ความพ้นทุกข์ เมื่อเราปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ แม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน ใจก็จะค่อยๆเปลี่ยน เราจะพบว่าความทุกข์ที่เคยหนักหนา เริ่มเบาลง ความสุขที่เคยคิดว่าต้องได้จากสิ่งภายนอก แท้จริงแล้ว มันอยู่ในใจเรา ใจของเรานั้นเปรียบเสมือนท้องฟ้า ส่วนความทุกข์ที่เกิดขึ้น ก็เหมือนเมฆที่ลอยเข้ามาบดบัง บางครั้งเป็นเมฆเล็กๆ บางครั้งเป็นเมฆดำหนาทึบ แต่ไม่ว่ามันจะมากมายแค่ไหน ท้องฟ้าก็ยังคงเป็นฟ้า ไม่เคยถูกเมฆทำลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ใจแท้ของเราก็ยังคงบริสุทธิ์ ไม่เคยถูกทุกข์ทำลายได้เลย เพียงแต่เราหลงไปยึดติดกับเมฆ จนลืมมองว่าข้างหลังเมฆนั้นยังคงมีความสว่างอยู่เสมอ ทุกข์ก็เปรียบเหมือนคลื่นในทะเล มันมากระทบผิวน้ำ ทำให้ดูเหมือนทะเลปั่นป่วน แต่ในความเป็นจริง ความลึกของทะเลยังคงสงบ ใจเราก็เช่นเดียวกัน แม้อารมณ์ความคิดหรือปัญหาต่างๆจะมากระทบ แต่ถ้าเรายังลึกเข้าไปในใจ เราจะพบว่าความสงบยังอยู่ตรงนั้น รอให้เราเข้าถึงเสมอ การยึดทุกข์ไว้ก็เปรียบเหมือนคนแบกก้อนหินหนักๆเดินไปทั้งชีวิต ยิ่งเดินก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งท้อแท้ แต่เมื่อเราวางก้อนหินนั้นลง เราจะพบว่าเส้นทางที่เราเดินไม่ได้ยากอย่างที่คิด ปัญหาคือไม่ใช่ทางที่ลำบาก แต่เป็นเพราะเรายังแบกของที่ไม่จำเป็น ใจเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าวางความยึดมั่นลงได้ เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยความเบาสบาย บางครั้งความทุกข์ก็เหมือนเงา ยิ่งเราวิ่งหนีมัน มันก็ยิ่งวิ่งตามเรา แต่ถ้าเราหยุด หันหน้ามามองมันตรงๆ เราจะเห็นว่าเงาไม่มีอำนาจใดๆเหนือเราเลย มันเป็นเพียงผลของแสงส่องกระทบเท่านั้น ทุกข์ก็เช่นกัน ถ้าเราเผชิญหน้าด้วยสติและปัญญา เราจะเห็นว่ามันก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายเราได้ตลอดไป และเมื่อเราเข้าใจความจริงเหล่านี้ ใจเราจะค่อยๆคลายออก เหมือนดอกบัวที่ค่อยๆบาน ดอกบัวไม่ได้บานเพราะฝืนบังคับ แต่บานเพราะมันอยู่ในธรรมชาติที่จะบาน ใจเราก็เหมือนกัน เมื่อเราปลดล็อกความทุกข์ออกไปทีละเล็กทีละน้อย ธรรมชาติแห่งความสงบ และความสุขที่แท้จริงในใจก็จะค่อยๆปรากฏออกมาเอง แต่ละคนที่กำลังนั่งฟังอยู่ในตอนนี้ หากลองหันกลับมามองชีวิตของเราอย่างจริงใจ เราจะพบว่าความทุกข์ทั้งหลายไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกมากเท่ากับความยึดติดที่อยู่ในใจเราเอง สิ่งที่คนพูดถึงเรา สิ่งที่เราอยากได้แต่ไม่ได้ สิ่งที่เรากลัวว่าจะสูญเสีย ล้วนเป็นเพียงเงาสะท้อนของความคิด และจิตใจที่ยังไม่รู้จักวางลง การปลดล็อกความทุกข์จึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอให้โลกนี้เปลี่ยน แต่คือการเปลี่ยนใจเราเอง เมื่อใจเราเบิกบาน เมื่อใจเราเป็นอิสระจากการยึดติด ความสุขที่แท้จริงก็ปรากฏ และนั่นคือความสุขที่ไม่มีใครพรากไปได้ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตามใจ เมื่อใจของเราปล่อยได้ ใจก็จะเป็นอิสระ เมื่อใจเป็นอิสระ ความสุขอันแท้จริงจึงเผยออกมา และนี่เองคือเหตุผลที่ว่า ทำไมคนที่เข้าใจธรรมะอย่างแท้จริง ถึงจะยิ้มได้แม้ในวันที่ชีวิตไม่ได้เป็นไปตามใจหวัง เพราะเขาไม่ได้รอความสุขจากสิ่งนอกตัว แต่รู้จักหาความสุขจากความสงบ และความอิสระในใจของตนเอง ดังนั้น ความสุขนิรันดร์ไม่ได้อยู่ที่การหนีทุกข์ ไม่ได้อยู่ที่การสะสมสิ่งภายนอก แต่อยู่ที่การปลดล็อกพัฒนาการภายในใจเราเอง เมื่อเราวางได้ เมื่อเราเข้าใจได้ ความสุขก็อยู่ตรงนี้ อยู่กับเรา ไม่เคยจากไปไหนเลย ดังนั้นวันนี้หากท่านผู้ฟังได้อะไรกลับไป ขอน้อมเชิญให้ลองกลับไปทบทวนชีวิตของตนเอง ว่าแท้จริงแล้วทุกข์ทั้งหลายเกิดจากอะไร และเราจะค่อยๆคคลายปม ปลดล็อกมันได้อย่างไร เพราะเมื่อใจวางได้ ใจเป็นอิสระ ท่านก็จะพบกับความสุขอันประณีต ความสุขที่มั่นคง และความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ต้องพึ่งสิ่งใด ช่องธรรมสอนใจของเรา ตั้งใจนำเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ มาแบ่งปันในรูปแบบที่ฟังง่าย ลึกซึ้งและเข้าถึงใจ เพื่อให้ทุกท่านได้มีแสงสว่างนำทางในทุกย่างก้าวของชีวิต หากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ขอเชิญชวนให้กดติดตาม และแบ่งปันไปยังคนที่ท่านรัก เพื่อให้เขาได้มีโอกาสปลดล็อกความทุกข์และพบกับความสุขนิรันดร์ในตัวเองเช่นกัน